คัดไปครับอนุวัฒน์แข้งซ้ายสูงครับกะเล่นการคอครับแล้วดูครับถีบ เบียดไปสับล่างมาเจอแข้งขวาคืนนะครับแข้งขวาของเลิศศิลาถีบยันกระเด็นไปเลยครับไงครับจังหวะนี้ถีบยันแข้งซ้ายหน้า ไหวครับหมัดขวามาหมัดคืนไปขวาไม่โดนกระแทกแย็บไปหมัดขวาไปแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอสุดยอดคู่มวยแห่งยุคนะครับระหว่างอนุวัฒน์แก้วสัมฤทธิ์ครับจะปะทะเลิศศิลาชุมแพทัวร์ครับเบียดเข้าไปครับชกกันในศึกดาวรุ่งชูเจริญนะครับที่สนามราชดำเนินครับวันที่ 26 มกราคมปี 48 นะครับในขณะนั้นทั้งคู่อายุเท่ากันครับ 24 ปีอัปเปอร์คัตไปครับอนุวัฒน์สับล่างไปอีกทีนึงครับนี่คือสุดยอดแห่งคู่มวยครับเป็นยอดมวยทั้งคู่นะครับคนหนึ่งฝีมือจัดจ้านไวเหลือเกินครับจนได้ฉายาปลาไหลใส่สเก็ตนะพุกซ้ายมาครับอนุวัฒน์ อีกคนหนึ่งก็หมัดหนักเหลือเกินครับเพชฌฆาตขนตางอนนะครับหรือหัดเหล็กแห่งสยามครับ หมัดนี่กำปั้นหนักราวกับเหล็กนะครับอนุวัฒน์คนนี้เบียดเข้าไปครับขยับเข้าไปชกกันในพิกัด 125 ปอนด์ครับแข้งขวาวางไปทีนึงครับ1และ2รวมกันนะครับ เบียดเข้าไปครับอนุวัฒน์กระแทกแยบ ขยับเข้าไปครับอนุวัฒน์นี่นครศรีธรรมราชนะครับภาคใต้ส่วนเลิศศิลาเกษตรสมบูรณ์ครับศรีสะเกษ ขยับเบียดเข้าหาอนุวัฒน์หมัดมาครับแล้วสับล่างฉากไปครับเลิศศิลา เบียดเข้าไปครับขยับเข้าไปถีบยันเลิศศิลา ทั้งคู่นะครับถ้าเข็มขัดเวทีมาตรฐานรวมกันนะครับรวมๆ9เส้นนะครับเลิศศิลาแชมป์3รุ่น3เส้นนะครับของราชดำเนินครับส่วนอนุวัฒน์ครับ6เส้น5รุ่นครับทั้งราชดำเนินและลุมพินีครับ ราชดำเนิน5ลุมพินี1ครับหมัดพกหลบได้ครับเลิศศิลาสายตานี่ดีครับ ฝีมือแพรวพราวครับเลิศศิลาคนนี้ส่วนอนุวัฒน์ก็กำปั้นหนักนะครับแค่โลโก้ค่ายก็รู้แล้วครับแก้วสัมฤทธิ์นี่ก็หมัดหนักครับ ส่วนจ็อกกี้ยิมเลิศศิลานะครับก็ฝีมือจัดจ้านทุกตัวครับไม่ว่าจะเป็นศิลปะไทยนะครับโรเบิร์ตแกนนรสิงห์อย่างเงี้ยแสนชัยนะครับ สมรักคำสิงห์อย่างเงี้ยฉากมาครับเลิศศิลาเบียดเข้าไปครับถีบยันครับเลิศศิลา สับล่างมาบังได้ขยับเข้าไปครับ เลิศศิลายังไงครับแข้งซ้ายสูงครับ กะเล่นการคอครับแล้วดูครับถีบจิกหน้าขาครับแต่ยันล้มลงไปนะครับ เบียดเข้าไปครับ ขยับเข้าไปหมัดล่างแล้วก็สับล่างไปครับ ลงลำตัวแล้วสับล่างนะครับอนุวัฒน์ ขยับเข้าไปครับถีบยันของเลิศศิลาครับ เดินเข้าหาครับ เตะหลุดไปครับเนี่ยครับโชว์ความยืดหยุ่นของร่างกายนะครับเลิศศิลาเป็นนักมวยที่ movement ดีครับการเคลื่อนไหวของร่างกายดีนะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นของร่างกายครับเลิศศิลาคนนี้ แข้งซ้ายหน้าไปครับ อนุวัฒน์เบียดเข้าหาขยับเข้าไปลงลำตัว เดินบี้เข้าไปครับขยับเข้าไปก็เดินเปิดเกมตามสไตล์มวยหมัดนะครับหมัดไปไม่โดนครับจังหวะนี้ เรียกได้ว่ายุคนั้นครับอนุวัฒน์นี่ฮอตจริงๆครับ หมัดง้างแต่ละทีครับได้เสียวครับว่าโป้งป้างนับน็อกเลยนะครับประเภทแบบหนักจริงๆครับอนุวัฒน์คนนี้แต่ต่อยทั้งหนักทั้งคมนะพุกซ้ายและสับล่างครับอนุวัฒน์ ส่วนเลิศศิลาก็ฝีมือจัดจ้านครับ หมัดกระแทกยับไว้ยังไงครับเข้าในก็กอดไปก่อนครับเลิศศิลา เบียดเข้าหาอนุวัฒน์สับล่างไปเดินเตะขาต่อยหมัดตามสไตล์นะครับ ส่วนเลิศศิลาก็ตั้งรับจับทางครับโยกหลบแข้งไปทีนึงครับเลิศศิลาแข้งขวาหน้า สับล่างคืนมาครับฉากมาครับเลิศศิลา เบียดเข้าหาครับ ก็อยู่ในจุดพีคทั้งคู่นะครับหมัดขวาทิ่มไปครับเลิศศิลา หมายก้านคอครับแข้งนี้เตะสองชั้นนะครับเก่งมากครับตวัดก้านคอ ถีบยันนับหมัดขวามาครับอนุวัฒน์ ขยับเข้าหา เบียดไปสับล่างมาเจอแข้งขวาคืนไปครับของเลิศศิลาไฟก่อนหน้านะครับอนุวัฒน์นี่ก็เพิ่งน็อกอิทธิเดชครับกอสำเภาทองมานะครับแข้งขวาของเลิศศิลาถีบยันกระเด็นไปเลยครับ ส่วนเลิศศิลาครับก็เพิ่งชนะเพื่อนร่วมค่ายของอนุวัฒน์นะครับวัชรชัยแก้วสำลิดครับต้องมาดูกันนะว่าวันนี้อนุวัฒน์จะล้างแค้นแทนเพื่อนได้หรือไม่ครับถีบยันของเลิศศิลาแข้งขวามาบังได้ ขยับเข้าหาครับ อนุวัฒน์นี่เป็นดีกรียอดมวย2พศนะครับสับล่างไป คนที่2ครับต่อจากแก่นศักดิ์สอเพลินจิตนะครับ ยอดมวยผู้สื่อข่าวกีฬาครับปี46กับ47นะครับ แล้วก็ยอดมวยกกท47กับ48ครับ ปีนี้เองครับไฟนี้ครับเบียดเข้าหาอนุวัฒน์ขยับเข้าไป กระแทกแย็บของเลิศศิลาสับล่างของอนุวัฒน์ ต้องมาดูว่าไฟนี้ถ้ามีหวั่นเกงหมัดนับหมายก้านคอแข้งนี้ ถ้าไฟนี้เลิศศิลามากล้าๆกลัวๆนี่เสร็จอนุวัฒน์แน่นอนครับ พอเพชรฆาตขนตางอนคนนี้ครับฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับแข้งขวาวางไปครับเลิศศิลา น็อกมาทั้งสิงห์ดำนะครับเกียรติหมู่เก้าครับนพรัตน์เกียรติกำธรนะครับอุทิเดชลูกพระบาทอย่างนี้ครับกองพิภพเพชรยินดีนะครับสับล่างไปครับ อนุวัฒน์ขยับเข้าหาถีบยานของเลิศศิลาครับดูจะผ่อนคลายมากขึ้นนะครับเลิศศิลา โดนสับล่างไปครับเสียหลักไปนิดนึง เบียดเข้าหา ขยับเข้าไปครับ เลิศศิลาก็ไม่ถอยเยอะแล้วครับถีบยานของเลิศศิลา เจ้าจ้าบนะครับชื่อเล่นชื่อจ้าบครับเลิศศิลาแข้งขวาวางไปครับ อนุวัฒน์นี่ชื่อเจ้าโจ๊กครับจอจานเหมือนกันนะครับแข้งขวาวางไป อายุเท่ากันนะครับ แก่อ่อนกว่ากันแค่เดือนเดียวครับ เบียดเข้าหาหมัดขวา อนุวัฒน์ ดูว่าต่อยได้คมนะครับทิ้งทั้งไหล่ ถ้ามีการจัดอันดับมวยหมัดหนักแห่งยุคครับในรูปแบบมวยไทยนะครับอนุวัฒน์คนนี้ครับต้องติดแน่นอนครับ ไม่ว่าจะพอสอไหนนะครับต้องมีติด1 ใน 5ครับแข้งขวาและหมัดขวาตามไปครับเขาขึ้นมาอนุวัฒน์ ขยับเข้าหา เบียดเข้าไปครับ ขยับเข้าไปแข้งขวาเต็มลำตัวแล้วหมัดขวาโดนตัดล่างไปครับจังหวะนี้ กวาดได้สวยครับ ขยับเข้าไปครับเบียดเข้าไป กระแทกแย็บ ปัจจุบันนะครับทั้งคู่ก็อายุ 41 ปีเท่ากันนะครับกระแทกแย็บไปครับเลิศศิลานะครับจะมีไฟแข้งขวา เตะเนื้อเน้นๆครับแต่โดนตัดล่างลงไปนะครับ ขยับเข้าไปครับต้องมาดูครับว่าต่อยร่วงหรือเตะล่อนนะครับ หมัดขวาทิ่มไปครับ เข้าไปตีคืนมาครับเลิศศิลา แต่ทั้งคู่นะครับก็ยังเป็นดีกรีแชมป์มากมายครับนอกจากเวทีมาตรฐานนะครับอนุวัฒน์นี่เป็นดีกรีแชมป์ WMC มวยไทยครับสับล่างแชมป์ S1 นะครับแชมป์ WBC มวยไทยครับแล้วก็เคยได้เหรียญระดับเอเชียนะครับในกีฬาวูซูอีกด้วยครับเก่งรอบด้านแข้งซ้ายวางไป เลิศศิลากระแทกแย็บและแข้งซ้ายหน้า ขยับเข้าหาอนุวัฒน์หมัดฮุกสับล่างครับฮุกไม่โดนนะครับไวเหลือเกินครับ ปลาไหลใส่สเก็ตแข้งซ้ายวางไป ถีบยันหน้าขาแข้งซ้ายเจอเข่าขึ้นมาเหน็บขึ้นไป เข้าในยังไงครับ บิดเหลี่ยมครับแต่เหลี่ยมสุดท้ายครับอนุวัฒน์เก่ากว่านะครับทิ้งน้ำหนักไปครับอยู่บนขยับเข้าหา เบียดเข้าไปอนุวัฒน์ ว่ากันว่านะครับอนุวัฒน์เป็นนักมวยไทยคนเดียวครับที่ต่อยหมัดแล้วมีคะแนนนะครับเพราะหมัดนี้คมและหนักเหลือเกินครับศอกขวาฟันไปครับอนุวัฒน์เข่าขึ้นมาครับเลิศศิลา เบียดเข้าหาขยับเข้าไปถีบยันของเลิศศิลา อย่างไรครับจังหวะนี้ถีบยันแข้งซ้ายหน้าหมัดขวาไม่โดนครับ กระแทกแย็บครับ สับล่างคืนมาอนุวัฒน์ แข้งซ้ายหน้าของเลิศศิลา อนุวัฒน์ยังไงครับ ขยับเข้าไปถีบยันสับล่างครับอนุวัฒน์เบียดเข้าหาครับหมัดขวาเลิศศิลา และถ้ามีการจัดอันดับนะครับมวยฝีมือจัดจ้านผิวไหวครับหมัดขวามาหมัดคืนไป ขยับล้วงลำตัวไปครับอนุวัฒน์ ถ้ามีการจัดอันดับนะครับมวยฝีมือผิวไหวจัดจ้านครับติด1 ใน 5แน่นอนครับเลิศศิลาคนนี้ไม่ว่าจะยุคพศไหนครับตีขวามาเหน็บคืนไปครับอนุวัฒน์ อย่างไรครับจังหวะนี้ เสียบคืนมาครับกรรมการก็แยกก่อนนะครับ ขยับเข้าไปครับเลิศศิลานี่ก็เป็นดีกรีแชมป์มากมายครับแทงซ้ายไปทีหนึ่งไม่ว่าจะเป็นแชมป์ไลออนไฟท์นะครับลีเจนด์ฮีโร่ครับแชมป์อู้หลินฟงครับแทงซ้ายไปทีหนึ่งครับเลิศศิลา ก็กวาดมาหมดแล้วนะครับสำหรับแชมป์ในประเทศหรือนอกประเทศครับสำหรับเลิศศิลาและอนุวัฒน์ครับ เหน็บเข่ากันไปครับจังหวะนี้กรรมการก็แยกก่อนครับ เบียดเข้าหาอนุวัฒน์ขยับเข้าไป ล้วงลำตัว เดินเข้าหาหมัดขวาจิ้มและฉากออก อนุวัฒน์ยังไงครับเก่งหมัดขวาไว้แน่นครับอัปเปอร์คัตหมัดขวาไม่โดนกระแทกแย็บไปหมัดขวาไปครับเรียบร้อยครับเจ้าจ๊าบลงไปนับ8กรรมการต้องยุติการชกไปนะครับยังเมาอยู่เลยครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับหมัดของอนุวัฒน์ครับ เบียดเข้าหาอนุวัฒน์ ขยับเข้าไปกระแทกแย็บอัปเปอร์คัตไม่โดนนะครับหมัดฮุกขวาไม่โดน หมัดฮุกซ้ายครับและหมัดฮุกขวาอีกเที่ยวหนึ่งครับฮุกซ้ายฮุกขวานี่ออกได้แคบมากนะครับอนุวัฒน์ครับเป็นมวยหมัดหนักนะครับและออกได้คมครับ อนุวัฒน์นี่มีการออกหมัดนะครับที่ต่างจากมวยหมัดหนักในอดีตนะครับส่วนใหญ่เขาจะออกกันเป็นหมัดเขวี้ยงควายนะครับแต่อนุวัฒน์นี่ออกหมัดได้แคบและคมครับ ดูฮุกที่อนุวัฒน์ กดลงไปนะครับหมัดนี้ออกได้แคบและคมเลยครับ